One News ตรงไปตรงมา
สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวต้องให้ผู้ประกาศทั้ง 3 ท่านเขาวอร์มร่างกายรอเพราะว่าเขาอยากเต้นมากแล้วนะคะ
ครับ
<laughs> ศิลปินรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนะคะ จัดว่าเป็นนักร้องที่มีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์มากที่สุดคนหนึ่งของไทยเราเลยนะ
ครับ
คุณแบงค์แคชนั่นเอง แล้วเขาก็มีผลงานใหม่ล่าสุด และเตรียมจะมาโชว์ในเที่ยงรายวันแบบเต็มวงเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
พี่แบงค์ห่างหายจากการปล่อยซิงเกิลไปนานพอสมควรนะครับ กลับมาเที่ยวนี้มาในสไตล์ EDM กับเพลงอย่า Say Yes
BANK ลองมองมองมองเธอคงไม่มีแฟน ไม่มีแฟน ไม่มีแฟน ไอ้ที่ว่าโสดนะจริงไหม ไอ้ที่เห็นข้างเธอนั้นใคร อย่าให้เขาเข้ามาเอาใจ ได้โปรดอย่า say yes say yes say yes.
What you gonna do?
Say what you gonna do? What you gonna do? What you gonna do?
Say what?
What you gonna do? What you gonna do?
Say what?
What you gonna do? What? 2 3
ใจบอกว่าจะไม่สนแบบใจต้องวางใจเดินชุด
เอาตรงไหน say
ไม่เอาไม่ say
ชื่อเบาๆนะไม่เอามา baby
อยู่กับผมรับรองว่าจะปลอดภัยให้พวกผมจะมาทน
กันก่อนไหม
บอกเธอที่เสียไม่ต้องตอบใจเสียสิ่งที่
ดูมันอันตรายถ้าเธอปล่อยใจเธอนั้นต้องดูว่าใครที่ดูปลอดภัยใจเมื่อแวนของเธอจะ say yes say yes say yes ไอ้ที่ว่าโสดนั้นใช่ไหม ไอ้ที่เห็นข้างเธอนั้นใคร อย่าให้เขาเข้ามาเอาใจ ได้โปรดอย่า say yes say yes.
1 2
Yes say yes.
What you gonna do?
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 Yes say yes.
What you gonna? What you gonna? 1 2 3 let's go.
Oh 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 oh
Hey
oh oh
Hey
oh oh oh
B-A-N-K 2 P
oh oh
Show me what you say.
Oh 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 oh
มาเอาแม่ให้ไม่เช็คแค่ลงมานัดกันเอาแม่ไม่มีเฟกแน่ผู้ชายเขานี่นะเจ้าชู้กันหมดแต่เธอไม่ต้องคนพี่รู้ทันมันหมด Yo ไม่เชื่อพี่อย่าไปเชื่อใครเอาไหนบอกนั่นคือเพื่อนไงที่บอกโสดไม่โสดบอกมา เธอจะโปรดเธอไม่โกรธเธอไม่โกรธ Let's go.
ถ้าเธอปล่อยใจเธอนั้นต้องดูว่าใครที่ดูปลอดภัยใจระแวงกลัวเธอจะ say yeah say yeah say yeah ไอ้ที่ว่าโสดนะจริงไหม ไอ้ที่เห็นข้างเธอนั้นใคร อย่าให้เขาเข้ามาเอาใจ ไอ้โปรดอย่า say yeah say yeah
1 2 1 2 1 2.
Say yes.
What you gonna do?
Yes, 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 say yes.
What you gonna, what you gonna? 1 2 1 2.
Oh, oh,
Let's go.
Oh, oh,
Hey. Southside. B-A-N-K. Can't get enough. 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 Can't get enough.
Two,
Hey. B-A-N-K. Southside. I said.
Yes, say yes.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
มันอะไรเบอร์นั้น
ขอบคุณนักดนตรีด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
พี่แบงค์แคชและ 2P Southside
สามคนนั้นคะ
ครับ
เห็นบอกว่าจะยืนเต้นวอร์มรอ
โอ้โหเหนื่อยเลยไม่เคยเหนื่อยอย่างนี้มาก่อนเลยมีศิลปินมาในรายการนี่
ใช่เหรอคะพี่อุ๋ย
จริง
ไม่แล้วครั้งนี้มันมากจริง
มันสุดๆไปเลย
ครับ
เป็นไงบ้างคะสำหรับการกลับมาในครั้งนี้เพลงนี้ของเรา
ก็อย่างที่รู้สึกกันนะครับ ก็นี่แหละจุดประสงค์มันอย่างนี้เลย
ต้องการให้มันแบบนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห มาในแนว EDM ด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ เล่าถึงการทำงานสำหรับเพลงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะแบงค์
หายไปปีกว่าแล้ว
ครับ
เพลงมีเยอะแต่ว่าไม่ได้ไม่คือด้วยละครเวทีด้วยละครทีวีด้วยแล้วก็หลายๆอย่างไปทัวร์ด้วยก็เลย เอ๊ะเราไม่ว่างพอที่จะมานั่งทำเพลงอย่างที่เราคือสมาธิมันไม่โฟกัสตลอดเวลา
ครับ
ก็เลยสุดท้ายมาลงมาเจอเพลงเนี้ยได้
ครับ
beat เพลงนี้มาแล้วรู้สึกว่า เออเรานึกถึงถ้าเกิดสงกรานต์เขาคงเต้นกันยับเนาะก็ต่อยอดมาจาก Number One กับหญิงลี
ครับ
ครับก็มาเนี้ยผมว่าน่าจะไม่คือเรารู้สึกว่าเพลงช้ามันเยอะช่วงนี้อยากคนขายของไทยสนุกบ้าง เพลงอกหักมันเยอะเราก็มีแต่ว่าเรายังไม่ออกเพลงนี้ดีกว่า
แล้วเป็นไงมาไงฮะ ได้ 2P Southside มาร่วม featuring
คือด้วยเนื้อเพลงมันจะ Say Yes เนี่ยเราไม่แนะนำให้ใครก็ตามแต่โดยผู้หญิงเนี่ย
ฮะ
ตัดสินใจกันมีแฟนด้วยความคิดอันรวดเร็วแล้วไม่ได้กลั่นกรองอะไร
ครับ
ใช่คือ 4G มันเร็วแต่ว่าหัวใจอย่าเร็วเท่า
อย่าไป say yes กับเขา
แต่ว่าเพลงอย่า Say Yes นี่เห็นพี่แบงค์เย่เย่ตลอด
ทำไมตัวเอง yes ตลอด
ก็อาจจะเพราะมีแฟนแล้วมั้ง ให้ต้องพูดดีกว่าให้ต้องพูดดีกว่า
ก็เนื้อหาก็อย่า say yes เหมือนกับเราเป็นเหมือนตัวแทนผู้ชาย เวลาเราเจอแบบเอ๊ะสรุปนั้นแฟนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เฮ้ยอย่ารีบนะเดี๋ยวเราช่วยดูได้นะ ก็คือ เหมือนกับคือประมาณว่าเรารู้ผู้ชายทันหมดเพราะไอ้พวกที่มึงทำอะเคย
เราทำมาแล้ว
แล้ว ประมาณนั้นฮะ
คือโต้งน่าจะแรปได้เข้าปากโต้ง โต้งก็อยู่ในวัยที่
อ๋อ
เป็นวัยที่กำลัง
กำลังเตือนเป็นวัยที่กำลังเตือนเหรอคะ
ประมาณนั้นก็ได้ครับ รับไปแบงค์เลยฮะ
อย่างนี้ต้องถามคุณโต้ง 2P เลยว่าเป็นยังไงฮะมาร่วมงานกับพี่แบงค์
ดีครับ จริงๆ แล้วเคยพี่แบงค์เคยมา produce ให้ก่อน ตอนนั้นเป็นเพลงของชินชินวุฒิครับ
ครับ
produce ให้ก็แต่ว่าเพลงนี้ทั้ง produce ด้วยแล้วก็ผมมีส่วน เรื่องในการร้องแรปแล้วก็เขียนด้วยนะครับแล้วก็เวลาไปทัวร์ก็โหเล่น band สดจริงๆ sound แล้วเล่นเป็นดีเจอันนี้ก็ถือว่าแบบมันมากๆ แล้วก็มี sound EDM อีกมีร็อกอีก R&B ของพี่แบงค์ครบครับ ประทับใจมากมันมาก
นะคะมาในเรื่องของมิวสิกวิดีโอกันบ้าง อันนี้ก็เป็นที่ถูกพูดถึงไม่น้อยเหมือนกัน เพราะว่าภาพสวยมาก
ถ่ายที่ไหนครับ
มันสวยมากนะ เปิดมาครั้งแรกแบบโห
คือเวลาคนถามว่าผมไปถ่ายที่ไหนผมจะตอบไม่เหมือนกัน
ทำไมอะฮะ
บางทีบอกแอริโซนาบ้างบอกเท็กซัสบ้างดัลลัสเวกัสอะไรบ้าง
แล้วสุดท้าย
สุดท้ายคือ
อุทยานแห่งชาติเขาสาม
ประเทศไทยของเรานี่เอง
แต่มันได้ feel อย่างนั้นจริงๆนะ
เพราะ location มันไม่คนเขาไม่ค่อยไปถ่าย
ใช่ใช่
เพราะมันร้อนมากคือต้นไม้นี่
แล้วดูจากการแต่งตัว
คือผมมีคำถามอย่างหนึ่งผมนึกว่าพี่แบงค์จะห้อยสร้อยคอแบบในมิวสิกวิดีโอมาวันนี้นะฮะ
โอ้ไม่ไหวครับ
เป็นยังไงนะคะ เป็นยังไงนะ
อุ้ยเยอะมาก
หนักมาก
เป็นแบบ
ประมาณกิโล6โลได้
นี้เลย
6 โล
เยอะมากเลยเหรอ
คือไม่เห็นถอดเสื้อนะแต่ไม่เห็นข้างในเลย
ว้าวน่าจะใส่แบบนั้นมาเนาะ
คือถอดเสื้อเหรอ
ใช่ ครับใส่สร้อยหมายถึงใส่สร้อยนะคะแล้วก็บอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นผลงานที่ตัวเองทำเบื้องหลังอยู่ด้วย
ใช่ครับ
ทำอะไรคะ
ก็ทำหมดนะครับ
ทุกอย่างเลยเหรอ
คือเสื้อผ้าเป็นผู้กำกับแล้วก็ช่วยดูโลดูอะไรก็ตามแต่
คือมีส่วนร่วมทุกขั้นตอน
ใช่ครับ
แต่ว่าผมเห็นได้ถึงความทุ่มเทแล้วก็เป็นมืออาชีพของแบงค์แคชแล้วก็ทีมงานนะเขามาตั้งแต่ก่อนรายการเริ่มแล้วทุกเบรกโฆษณานะครับคุณผู้ชมที่จะเห็นว่าเอ้ยทำไมเราสนุกกันยัง มาเช็คตลอดเพื่อให้ออกมาที่สุดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกับที่แบงค์บอกว่าปีกว่าใช่ไหม
ใช่ปีกว่า
ก็ตั้งใจทำเพลงนี้มาเลย ยอดมาก
แล้วเขาก็ทำจากเบื้องหลังมาด้วยค่ะเขาก็เลยแน่นมากเลยสำหรับการกลับมาครั้งนี้
ต้อนรับช่วงเทศกาลสงกรานต์แน่ๆเลยครับเต้นกันทั้งประเทศไทยเลยครับ
ครับ
ได้ส่งสงกรานต์ปีนี้เหลือวันเดียวแล้วไม่ใช่เหรอ
3 วัน 3 วันครับ3 วัน
3 วัน 3 วัน
ยังเต้นได้ค่ะเต้นได้อยู่แน่นอน
ตอนแรกผมว่าจะใช้ท่าที26เต้นเพลงพี่แบงค์ไม่เห็นเต้นเลย
ไงท่าทีที่บอกเป็นไงแคน
โบกโบกไง
เห็นไหมเห็นไหมเมื่อช่วงต้นรายการ
เห็นแล้ว
ถ้าเต้นท่านั้นในเพลงของทั้งคู่นี่โอเคไหม
ได้ครับ
ท่าอะไรก็ได้
ได้ทุกท่าได้ทุกท่า
โอเค
นะให้พี่แบงค์แล้วก็ 2P ฝากถึงผลงานใหม่หน่อยครับผม
อ่ะ 2P
ผมก่อนก็ได้ครับ ก็เป็นเพลงแรกนะครับ มีส่วนร่วมนะครับ มา featuring กับพี่แบงค์นะครับวงแคชนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ 2P หวังว่าคงชอบท่อนแรปกันนะฮะ นี่ก็เป็นเนื้อหาจากของผมนะ ฝากให้สาวๆ
แต่เคเราชอบมากเลย 2P โอเคกันนานมาก
ผมฝากดอกจัน1 2 3 4 3 4 3นะครับดาวน์โหลดเพลงนี้แล้วก็ Twitter Facebook Instagram ก็ Bank Cash
ครับ
ตามไม่รู้เขาขึ้นซูเปอร์ให้หรือเปล่า
นี่ขึ้นแล้วฮะ
สะกดตามนี้เลย BANKCAS dollar sign นะครับแล้วก็ S แล้วก็ปีนี้ก็มีซีรีส์หัวใจและไกลปืนถ่ายอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีรอยดุริยางค์ The Musical กลับมา restage ใหม่
ครับ
กลางปีนี้แล้วก็มีละครเวทีอีกเรื่องหนึ่งปลายปี
ครับ
นะครับ
แน่นทั้งปีนะครับ
นี่มือเบสมีอะไรฝากบอกไหมฮะ
พี่อุ้ย
พี่อุ๋ยเห็นนักดนตรีเป็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะคะ
ต้องจับมือเบสหน่อยได้ไหมฮะ
เดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆ
อันนี้เวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตก็คือยกกันไปหมดนี่เลย
เซตนี่ครับเซตนี่ครับเซตนี่
พี่อุ๋ยตามไปดูได้ค่ะเขาไปกันทั้งวงแบบนี้แหละค่ะ
กลัวพี่แบงค์จะเตะ
ซึ่ง จริงๆบางโชว์มีแดนเซอร์ด้วยครับ
มีแดนเซอร์ด้วย
ด้วยใช่
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
งั้นมือเบสไว้ก่อนก็ได้
ไม่ค่อยลำเอียงเลยยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากครับสุดยอด
One News ตรงไปตรงมา